สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะเดินทางลงใต้ สู่เมืองที่มีประวัติศาสตร์เก่าแก่ และรุ่งเรืองที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย นั่นคือ นครศรีธรรมราช หรือที่คนในอดีตเรียกว่า เมือง 12 นักษัตริย์ หรือเมืองพระครับ นครศรีธรรมราชไม่ได้เป็นเพียงเมืองหลวงของภาคใต้เท่านั้น แต่ยังเป็นศูนย์กลางทางพุทธศาสนาที่สำคัญที่สุดในคาบสมุทรมาลายู และเป็นประตูการค้าหลักที่เชื่อมโลกตะวันออกและตะวันตกเข้าด้วยกัน ความยิ่งใหญ่ของนครศรีธรรมราช ถูกสร้างขึ้นจากรากฐานของศรัทธาในพุทธศาสนาแบบลังกาวงศ์ที่เข้มแข็ง และชัยภูมิทางการค้าที่ตั้งอยู่บนเส้นทางขนส่งสินค้าที่สำคัญทำให้เมืองนี้มีความมั่งคั่ง และมีอิทธิพลเหนือดินแดนส่วนใหญ่ในภาคใต้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกบทบาทของนครศรีธรรมราช ในฐานะศูนย์กลางศาสนา การเข้ามาของพุทธศาสนาแบบลังกาวงศ์และวิเคราะห์ว่าการเป็นเมืองท่าสำคัญบนเส้นทางการค้าข้ามคาบสมุทรได้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และทำให้เมืองนี้ยิ่งใหญ่ได้อย่างไรครับ ความรุ่งเรืองของนครศรีธรรมราช เริ่มต้นจากความเชื่อและศรัทธาทางพุทธศาสนา ที่ได้รับการยกย่องว่าบริสุทธิ์และเข้มแข็ง หัวใจของเมืองนครศรีธรรมราชคือ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร และพระบรมธาตุเจดีย์ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า ตำนานการสร้างเจดีย์แห่งนี้ แสดงให้เห็นถึงความศรัทธาที่ฝังรากลึกในดินแดนนี้มานานนับพันปี นครศรีธรรมราชมีบทบาทสำคัญในการเผยแพร่พุทธศาสนาแบบลังกาวงศ์ที่รับมาจากลังกาหรือศรีลังกา เข้ามายังอาณาจักรสุโขทัยและล้านนาในยุคหลัง ความเชื่อที่บริสุทธิ์นี้ทำให้เมืองนี้กลายเป็นศูนย์กลางทางวิชาการ และเป็นแหล่งรวมของพระสงฆ์ผู้ทรงความรู้ อิทธิพลทางศาสนาของนครศรีธรรมราชไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในอาณาจักรเท่านั้น แต่ยังแผ่ขยายไปทั่วคาบสมุทรมาลายู โดยเฉพาะเมืองที่เรียกว่าเมือง 12 นักษัตริย์ ซึ่งเป็นเมืองประเทศราชที่ทรงเครื่องบรรณาการและรับเอาความเชื่อทางศาสนาไปจากนครศรีธรรมราช นอกเหนือจากศาสนาแล้ว นครศรีธรรมราชยังเป็นเมืองที่ร่ำรวยและมีอำนาจ เพราะที่ตั้งทางยุทธศาสตร์ทางการค้า นครศรีธรรมราชตั้งอยู่บนชายฝั่งอ่าวไทย และอยู่ไม่ไกลจากชายฝั่งทะเลอันดามัน การตั้งอยู่ตรงกลางของคาบสมุทรภาคใต้นั้นทำให้เมืองนี้กลายเป็นจุดถ่ายสินค้าที่สำคัญอย่างยิ่ง พ่อค้าจากอินเดีย เปอร์เซีย และอาหรับ ที่ต้องการไปจีน มักจะนำเรือมาเทียบท่าที่ชายฝั่งทะเลอันดามัน เช่น เมืองตะกัวป่า หรือไชยา และขนส่งสินค้าข้ามคาบสมุทรมายังนครศรีธรรมราช หรือเมืองท่าอื่น ๆ ในอ่าวไทย เพื่อหลีกเลี่ยงการเดินเรือที่ยาวนาน และอันตรายผ่านช่องแคบมาลากา นี่คือเส้นทางลัดที่สร้างรายได้มหาศาลให้กับเมือง นครศรีธรรมราชเป็นแหล่งส่งออกสินค้าท้องถิ่นที่มีมูลค่าสูง เช่น ดีบุก ไม้หอม เครื่องเทศ และสินค้าป่า และยังทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าจากเปอร์เซีย เช่น พรม เครื่องเทศ กับสินค้าจากจีน เช่น ผ้าไหม เครื่องถ้วยชาม นครศรีธรรมราชมีความเป็นอิสระสูง แต่ความรุ่งเรืองของเมืองนี้ก็ต้องพึ่งพาและเกี่ยวพันกับอำนาจส่วนกลาง อย่างกรุงศรีอยุธยา ในช่วงแรก นครศรีธรรมราชมีฐานะเป็นอาณาจักรอิสระ หรือเมืองลูกหลวงที่มีอำนาจในการบริหารจัดการตนเองและเมืองบริวาร ซึ่งหมายถึงเมือง 12 นักษัตริย์ เมื่ออำนาจของอยุธยาแข็งแกร่งขึ้น นครศรีธรรมราชก็ถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอยุธยาอย่างสมบูรณ์ โดยมีเจ้าเมืองหรืออุปราชที่ถูกแต่งตั้งจากอยุธยาไปปกครอง แม้จะถูกรวมเข้ากับอยุธยาแล้ว นครศรีธรรมราชก็ยังคงเป็นแหล่งรายได้หลักของราชสำนักอยุธยา โดยเฉพาะจากอากรดีบุกและค่าธรรมเนียมการค้า ซึ่งทำให้เมืองนี้ยังคงมีสถานะสำคัญทางการเมืองและเศรษฐกิจ นครศรีธรรมราช คือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของการรวมกันของศรัทธาและเศรษฐกิจ ความยิ่งใหญ่ของเมืองไม่ได้มาจากศาสนาเพียงอย่างเดียว แต่มาจากความสามารถในการใช้ชัยภูมิที่ตั้งให้เป็นประโยชน์สูงสุดในการค้าโลก การเป็นศูนย์กลางพุทธศาสนาลังคาวงศ์ทำให้เมืองนี้ได้รับความเคารพ และการเป็นจุดถ่ายสินค้าทำให้เมืองนี้ร่ำรวยและมีอิทธิพลเหนือดินแดนภาคใต้ทั้งหมด มรดกที่สำคัญนี้ยังคงเป็นรากฐานทางวัฒนธรรม และจิตวิญญาณของคนใต้มาจนถึงทุกวันนี้สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้แง่คิดดีๆ และเห็นภาพความยิ่งใหญ่ของเมืองนครศรีธรรมราชในอดีตนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ